สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันยี่สิบห้า การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกันนะคะ อิทธิพลของไพ่แปดไม้นะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวเดือนนี้เป็นเดือนที่เด่นกับเรื่องงาน รวมถึงอิทธิพลของไพ่ราชินีไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ของคุณสุภาพสตรีด้วย ถือว่าคุณผู้หญิงนะคะ ก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆกับเรื่องงานนะหรือว่าคุณสุภาพบุรุษเนี่ยอาจจะต้องมีการร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีนะคะ ซึ่งถือว่าเกิดโอกาสนะ รวมถึงนะคะอิทธิพลของไพ่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความยังต้องระวังอยู่นะ ฉะนั้นมันยังเห็นอิทธิพลของไพ่กฎหมายอยู่ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสัญญาหรือข้อตกลงอะไรในช่วงนี้นะคะ ต้องทำให้ถูกต้องหรืออ่านรายละเอียดให้ดี ไม่งั้นมันจะมีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นะคะเป็นประเด็นได้ รวมถึงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะโอนกรรมสิทธิ์ หรือว่ามีเรื่องของการจัดการด้านเอกสาร รวมถึงปัญหาเรื่องร้านค้าต่างๆนะคะ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะ แล้วก็นะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะ ยังเป็นตำแหน่งที่ยังต้องระวังอยู่ เพราะอาจจะมีผู้ใหญ่ที่ไม่ค่อยสนับสนุนกันเท่าไหร่ แล้วก็เข้ามาตรวจสอบในเรื่องของพฤติกรรม หรือเข้ามาร้องเรียน คนที่เกิดราศีกันด้วย ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องปรับในเรื่องของความเข้าใจกับผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบประกอบวิชาชีพที่จำเป็นจะต้องมีนะ ก็ต้องมีให้เรียบร้อยหรือทำให้ถูกต้อง หรือว่าถ้ามีเรื่องของการต่อเอกสารด้านวิชาชีพต่างๆนะ ก็ต้องทำให้เรียบร้อยนะคะ อิทธิพลของไพ่ความสุขยังเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางต่างๆ ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็ตำแหน่งเรื่องลูกนะ อาจจะนำในเรื่องของความสุขนะคะ หรือความสำเร็จมาให้ แล้วก็ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาทำให้เกิดโอกาสดีๆนะ กลุ่มลูกค้าต่างๆ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีกันนะคะ กลุ่มลูกค้าก็จะให้ความชื่นชมชื่นชอบนะคะ แล้วก็เข้ามาอุปถัมภ์คนที่เกิดราศีกันแน่นอน ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ รวมเฉพาะในเรื่องของการทำงานธุรกิจกับญาติพี่น้องนะคะ ก็ยังเป็นในเรื่องของธุรกิจที่ยังเอื้อประโยชน์ให้แก่กันและกันอยู่ ฉะนั้นถือว่าไพ่งานเนี่ยมันขึ้นไพ่แปดไม้ แล้วก็ไพ่ราชินีไม้งานมีการเคลื่อนไหวที่เพิ่มขึ้นจากแปดเป็นราชินีตำแหน่งงานมันสูงขึ้น ฉะนั้นมองว่าไพ่โดยรวมในช่วงนี้นะ ถือว่าคนที่เกิดราศีกันได้มีความโดดเด่นกับเรื่องงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะ ถือว่าการเงินดีมากๆ เพราะว่าไพ่งานสวยแล้ว แล้วก็ยังมีเรื่องของการเงินที่มาจากการลงทุนด้วยนะคะ แล้วอิทธิพลของไพ่เจ้าชายเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของรายได้นะคะ ที่ยังเข้ามาทำให้เกิดโอกาสหรือช่องทางใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดราศีกันด้วย รวมถึงคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะนำโชคกับเรื่องของการเงินมาให้ อิทธิพลของไพ่หกเหรียญนะคะ ก็เป็นไพ่การเงินนะคะ ที่ยังเกิดโอกาสหรือยังเกิดสภาพคล่องอยู่คนที่เกิดราศีกันนะคะ มองว่าเดือนนี้ยังมีค่าใช้จ่ายในตำแหน่งของที่อยู่อาศัยหรือตำแหน่งของร้านค้า โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต่างๆ ในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังต้องต่อ สัญญาต่อประกันต่อพรบหรือแม้แต่ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะยังต้องระวังนะคะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นได้แล้วก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ภายในครอบครัวด้วยแต่ถ้ามองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เดือนนี้เนี่ยมันเป็นเดือนที่เกิดโอกาสด้านการเงินมากกว่าฉะนั้นตำแหน่งที่เตือนไปก็ให้ไประวังนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะมองว่าคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักที่ดีหรือพบรักแท้นะคะแต่เดือนนี้มันมีอิทธิพลของไพ่ปีศาจไพ่ราชินีพระจันทร์ถ้าเป็นรักเพศเดียวกันไม่เสียหายแต่ถ้าเป็นรักต่างเพศเนี่ยนะคะอาจจะต้องตรวจสอบนิดนึงนะคะว่าเขามีครอบครัวหรือมีพันธะอะไรเกิดขึ้นไหมเพราะมันเป็นไพ่กิ๊กไพ่เบอร์สองอ่ะนะคะซึ่งถือว่ามันก็มีโอกาสที่จะมีการคบซ้อนแต่เผอิญว่าเดือนนี้มันขึ้นไพ่ความรักดีๆอ่ะฉะนั้นถือว่าคนโสดก็มีดวงที่จะพบรักที่ใช่พบรักที่ดีนะหรือพบรักที่พัฒนาได้เพียงแต่เราก็ต้องตรวจด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีเขาโสดไหมถ้าโสดนะคบได้ถ้าไม่โสดนะก็ต้องดูว่าไอ้คำว่าไม่โสดของเขาคือแยกกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแล้วแต่อยู่กันในเรื่องของการดูแลลูกหรือเปล่าถ้ามันเป็นประเด็นแบบนี้มองว่าไม่เสียหายอะไรนะคะ ให้ความสำคัญกับไพ่ความรักและการถือว่าคนโสดมีดวงที่จะพบรักแท้นะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะก็มองว่ายังเป็นคู่ที่รักกันนะคะเพราะว่ามีอิทธิพลของไพ่ความรักที่ดีเข้ามาขึ้นไหวไพ่ข้าวใหม่ปลามันนะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็ยังปรับกันได้ค่ะแต่เดือนนี้มันก็ยังมีอิทธิพลของไพ่มือที่สามอ่ะฉันก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์หรือคนที่จะเข้ามาแทรกด้วยนะคะแต่ถามว่ายังรักกันไหมยังรักกันนะนะแล้วก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างแบบเหมาะสมกันเป็นคู่แท้แหละฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรกันก็ควรจะปรับกันเดือนนี้ถ้ามีการหย่าแก้เคล็ดนะคะถือว่าไม่เสียหายแต่ถ้าไม่มีการหย่าแก้เคล็ดนะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังการมีปากเสียงนะคะหรือว่าเรื่องของการหย่าร้างกันนะคะก็จะเป็นอิทธิพลของไพ่แบบคนที่เข้ามาแทรกนั่นแหละอาจจะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวบ้างนะคะฉะนั้นอยากจะให้ปรับกันให้มากเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆแล้วก็เป็นคู่แท้ด้วยนะคะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัญหากันก็ให้ไปปรับกันนะสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้ค่ะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีนะคะการทำงานของไตนะคะคือของเหลวในร่างกายอ่ะไม่ค่อยดีนะแล้วก็ตับหรือฮอร์โมนค่ะอาจจะแบบว่ามีเรื่องของ ของแบบฮอร์โมนที่ลดลงไปอะไรประมาณนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะ บางสุภาพสตรีบางคนก็มีปัญหาเรื่องของช่วงล่างมดลูกหรือว่าประจำเดือนนะคะซึ่งก็เป็นปัญหาที่เราก็ต้องดูแลนะคะมันก็คือการไหลเวียนของเลือดนั่นแหละฉะนั้นก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะรวมถึงนะคะปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทค่ะแล้วก็ปัญหาที่เป็นแบบกรดในกระเพาะนะคะธาตุในร่างกายมันแปรปรวนนะฉะนั้นต้องแบบระวังหรือดูแลตัวเองให้มากนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในครอบครัวด้วยนะคะก็จะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ค่ะก็ต้องไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็นะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้ดวงชะตาต่างๆนะคะยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะราศีกันย์วันอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องงานเหมาะที่จะขยายการลงทุนการเงินรายได้ดี ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่ต้องระวังการคบซ้อน แต่ถ้าเป็นรักเพศเดียวกันไม่เสียหายนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นคู่ที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยว่าคู่ครองรักเป็นคนที่ต้องทำงานนะคะ ตลอดเวลาแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เข้าหาง่ายนะคะก็ต้องระวังเรื่องของมือที่สามค่ะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีกับเรื่องงาน แล้วก็เด่นเรื่องการเงินด้วย เป็นวันเป็นเดือนที่แบบสามารถหาเงินได้คล่องเพราะมีความขยัน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันอังคารนะคะ ถือว่าการทำงานนะคะ ก็ยังเกิดโอกาสเหมือนวันอื่นๆนะ เพียงแต่ว่าวันอังคารเนี่ยนะคะจะค่อนข้างก้าวหน้ายากเพราะว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะ มันยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่ถูกเอาเปรียบหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมนะเกิดขึ้นอยู่นะคะ ฉะนั้นเดือนนี้สิ่งที่จะต้องทำที่เกี่ยวข้องกับงานต้องทำให้งานเป็นไปอย่างตรงไปตรงมา ทำให้ถูกกฎถูกระเบียบ อย่าทำผิดพลาด ถ้าทำอะไรที่ไม่ถูกกฎระเบียบหรือไม่ถูกกฎหมายจะถูกร้องเรียนหรือถูกตรวจสอบค่ะ การเงินในช่วงนี้ก็ถือว่ารายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายมาก เพราะว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน เรื่องร้าน หรือแม้แต่เรื่องของการต่อเอกสารต่างๆในช่วงนี้นะคะ รวมถึงบางคนต้องระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วย แล้วก็เรื่องสุขภาพก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่าย ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดจริงๆเดือนนี้มีไพ่ความรักเข้ามาเคลื่อนไหว คนโสดก็มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัฒนาแต่ความสัมพันธ์สำหรับคนวันอังคารเนี่ยอาจจะต้องแบบใช้เวลาพัฒนากันไปก่อน เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะเพิ่งหย่าร้างเพิ่งมีเรื่องของการแบบแยกทางกันอยู่แหละ แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ยืนยาวอ่ะ ฉะนั้นก็ต้องดูว่าการที่เขาเข้ามาในช่วงนี้หรือเข้ามาคบหาเราเนี่ยเข้ามาเพราะเหงาใจหรือเปล่า หรือเพิ่งผ่านวิกฤตชีวิตมา ฉะนั้นคนวันอังคารก็ต้องใจเย็นๆกับการพัฒนาครั้งนี้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เดือนนี้นะคะถือว่าเป็นเดือนที่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างเกิดขึ้นอยู่นะ ฉะนั้นอาจจะต้องระวังปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ถือว่ายังเป็นคู่ที่รักกันนะคะ มันเป็นเรื่องของการหย่าที่มีความจำเป็นต้องหย่านี่แหละ อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจเรื่องผลประโยชน์ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องตรงส่วนนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน เราก็ต้องปรับกันให้มากในช่วงนี้นะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธค่ะ ส่งผลดีกับเรื่องงานโอกาสหรือการเริ่มต้นนะคะ ใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ เรื่องของการเดินทางต่างๆก็เกิดโอกาสการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบคู่อุปถัมภ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องงาน จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ที่จะถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการประเมินผลงานต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะนำในเรื่องของความสำเร็จหรือข่าวดีมาให้ การเงินรายได้ดีเลย ส่วนเรื่องของความรักนี่คนวันพฤหัสบดีนี่เด่นมาก มีดวงที่จะพบรักแท้นะคะ มีดวงที่จะพบคนที่เป็นคู่กัน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นรักที่ดีค่ะ อาจจะมีข่าวดีข่าวมงคลหรือการตั้งครรภ์นะคะคนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าเดือนนี้การทำงานก็ส่งผลดีนะ เพียงแต่ว่าอารมณ์จะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงค่ะ เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีในช่วงนี้ด้วย ถือว่าเดือนนี้ยังมีคนไม่ชอบหน้า มีคนอิจฉา หรือมีคนเข้ามาสร้างปัญหาให้ ฉะนั้นเรื่องของอารมณ์ร้อนๆหรืออารมณ์ร้ายๆเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะ การเงินนี่ก็คือรายได้เข้ามาอยู่แล้ว แต่ว่า เป็นคนใช้จ่ายเยอะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัว หรือแม้แต่เรื่องของการแบบความสวยความงามอะนะ การเสริมความงามต่างๆเนี่ยนะคะ อาจจะมีนะ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มากด้วย แล้วก็ในเรื่องของการทำธุรกิจกับคุณสุภาพสตรีในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะ มีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบด้านการเงินได้ ส่วนเรื่องของความรักจริงๆ เดือนนี้มันมีไพ่ความรักดีๆ แต่คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะคะ ต้องระวังไปพบคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการไป ไปคบซ้อนเนี่ยนะคะ หรือว่าเข้าไปเป็นมือที่สามของคนอื่นเนี่ย มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นไงนะ ฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยเรามีดวงจะพบรักแท้นะ แต่ถ้าหากเราไปยุ่งกับครอบครัวคนอื่นเขาก่อนเนี่ย มันจะทำให้เราพลาดในเรื่องของความรักดีๆไปได้ ฉะนั้นคนที่เข้ามาต้องตรวจสอบนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็ต้องระวังค่ะ ปัญหาเรื่องของมือที่สาม คือเป็นมือที่สามที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบรักชอบจริงๆหรอก แต่อยากเข้ามากวนอ่ะ เข้ามาแย่ง เข้ามากวนประสาท เข้ามาทดสอบชีวิตครอบครัวไง ฉะนั้นตรงส่วนนี้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบไปปรับกันนะคะ หรือนะพัฒนาในเรื่องของความรักระหว่างสามีภรรยาให้เยอะนิดนึงในช่วงนี้นะคะ สุขภาพร่างกายก็ให้ระวังปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ หรือการ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคุณสุภาพสตรีนะ มดลูกช่วงล่างนะคะ นี่ก็ให้ไประวังด้วยคนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ย มีโอกาสที่จะถูกโปรโมทนะคะ หรือว่ามีโอกาสเริ่มต้นกับเรื่องของงานใหม่ๆ คนที่อายุเกิน ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปนะคะ ก็มีโอกาสกับเรื่องงานเช่นเดียวกัน รวมถึงเรื่องลูกเรื่องบริวารจะนำความสำเร็จมาให้ การเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีดวงนะคะ ที่จะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้มันมีไพ่แบบ ไพ่มือที่สามอะนะคะ เข้ามาขึ้นไหว คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะ เพราะคู่ของเราอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันได้ในช่วงนี้เราก็ต้องไปใส่ใจคู่ครองรักของเราให้มากนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ วันจันทร์นะคะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันพุธ วันศุกร์ ส่วนวันที่ควรนะคะจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันอังคารค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานต่างๆที่มันติดติดขัดขัดเนี่ยมันจะเริ่มมีช่องทางดีๆเข้ามาละอันนี้มองว่าสอดคล้องนะกับไพ่ยิปซีเพราะไพ่ยิปซีก็บอกว่าเดือนนี้เด่นเรื่องงานไพ่แสงสุขก็บอกว่าโอกาสกับเรื่องของการทำงานมันจะเกิดขึ้นเหมือนกันส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่แสงสุขก็ยังเตือนอยู่นะคะว่าระวังการถูกหลอกลวงด้านการเงินนะคะความไม่ได้ สิ่งที่ไม่ได้ความยุติธรรมด้านการเงินต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยแล้วก็ปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกายนี่แหละอาจจะเข้ามาทำให้เกิดค่าใช้จ่ายฉะนั้นโดยรวมแล้วยังเตือนเรื่องการเงินอยู่แล้วก็ต้องไปวางแผนให้รัดกุมส่วนเรื่องของความรักเนี่ยไพ่แสงสุขก็บอกว่าเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยที่จะโดดเด่นถึงแม้ว่าจะเปิดใจนะแต่ความรักก็ค่อนข้างพัฒนายากนะมันคลุมเครือแหละนะคะหรือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้สำหรับคนโสดเนี่ยยังต้องระวังไงส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักก็จะมีปัญหากันนะคะฉะนั้นจะต้องไปปรับกันให้มากโดยเฉพาะเรื่องมือที่สามนะหรือแม้แต่ในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่มันเข้ามากระทบความสัมพันธ์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาการปวดกระดูกข้อมือนะคะปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมองและปลายประสาทเดือนนี้ไม่ควรนะคะไปอยู่ในสถานที่ที่มีมลภาวะเป็นพิษเยอะก็คือมีฝุ่นเยอะนั่นแหละให้หลีกเลี่ยงไม่งั้นมันจะเป็นเรื่องของระบบทางเดินหายใจด้วยเรื่องของภูมิแพ้ต่างๆจะค่อนข้างกำเริบนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ